สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูน้อยอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆมาล้างมือ 7 ขั้นตอนกันค่ะ ไปดูกันเลย ข้อ 1 นะคะ ปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำก็คือการเอาฝ่ามือถูฝ่ามือกันค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 ค่ะ เต่าถอดกระดอง ก็คือการเอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้วค่ะ ลองทำดูเลย ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ หนวดปลาหมึก ก็คือการเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ซอกนิ้วถูซอกนิ้วนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ หอยมุดดิน ก็คือการเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือนั่นเองค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ นกโบยบิน คือการถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ งูฉกใบไม้ ก็คือการเอาปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 7 หมาป่าออกจากโพรง คือการถูรอบข้อมือ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ กับคลิปการ